สนับสนุนรายการโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท
เห็นสั่งอยู่ สามสี่ อย่าง คิดว่าครอบคลุมไหมครับ สามสี่ อย่างนี้
มันก็ยังไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างทั้งหมดแต่เพียงว่ามันเป็นสิ่งที่คิดถึงมากที่สุดแล้วก็ ถ้าคือสามสี่อย่างเนี่ยมันก็พอ
ถ้าสามสี่อย่างนี้ออกมาปกติหมดคุณหมอจะงงไหมครับ
อืม
งงครับ
ก็จะงง
งงครับ
จริงเหรอ
ครับ
แสดงว่าคุณหมอมั่นใจว่าในสี่อย่างมันต้องเจออะไรแน่ๆ
ครับ
คือเพราะมันเป็นแลบที่แบบ
ก็ถ้าตามอ่ะ
มันไม่ได้ไม่ได้เฉพาะทางอะไรมากคืออย่างตัวไอตัวเม็ดเลือดอย่างเงี้ยมันก็พอจะบอกทิศทางได้ว่าไปทางไหนหรือยังไงมากขึ้น
ครับ อืมเอางี้ครับมาถึงช่วงนี้ครับเราจะมีเวลาให้คุณหมอห้านาที ช่วงแรกนะครับของการใช้แลบคุณหมอสั่งตรวจอะไรก็ได้พร้อมนะครับห้านาทีครับเริ่มครับ
ซีด
มีซีดเนาะซีดจริง
ซีด
hypo micro
อื ม
ไมโครไมโคร
เขา
ไม่มี parasite occult blood
อืม
เห็นชัดนะครับว่าเขาสนใจกับแผ่นสเมียร์ของเลือดมากเป็นพิเศษ แล้วก็ปักใจเชื่อว่าจะต้องมีการเสียเลือดไปทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าลักษณะเม็ดเลือดเนี่ยเป็นลักษณะ โลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ทั้งๆที่คนไข้เนี่ย ทานยาบำรุงเลือดอยู่
Tumor marker ซี เอ
ส่งไปเลยก็ได้
ส่งมาเลย
เป็น
เอาออกเอาออกเอาออกประเด็น
ที่ที่
มันเสียเยอะ
คือคิดถึงอะไรมันมันเริ่มไปไกลแล้วอ่ะคือตอนนี้ยังคิดถึงอะไรคือมันเริ่มส่งไปเรื่อยแล้วอ่ะ
ไลน์เรา
เมื่อกี้ตอนก่อนผมจะให้คุณหมอได้ใช้แลบ ผมถามคุณหมอว่าถ้าส่งไปแล้วมันปกติหมดเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ
เป็นอย่างนี้แหละครับ
ตอนนี้มันเป็นยังไงครับ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ก็
จริงเหรอครับ
พังงะ
สิ่งที่เราคิดไว้มันไม่เป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ
จริงๆมันตรงกับที่พวกเราคิดอยู่หนึ่งอย่าง
มันยังตรงกับที่พวกเราคิดอยู่
คือส่งเอ่อตัวตรวจเลือดเนี่ยครับกับตัว
ครับตรวจเลือดคุณหมอเจออะไรครับ
มีซีดจริงแล้วก็ดูลักษณะของ
มันซีดจริงๆ
มันมันดูเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟิล์มเลือดนะฮะดูไป
ตัวเม็ดเลือด
ตกลงเลือดสร้างน้อยหรือเลือดหายไป
อันนี้เป็นกลุ่มค่าเนี่ยออกมาบอกว่าเป็นอาการซีดจากเลือดไม่พอก็คือเลือด
อืม เลือดไม่พอ
แล้วก็จากบัตรเอ่อเป็นตัวฟิล์มเลือดเนี่ยครับมันมีลักษณะเด่นที่เรียกว่าเป็น
ครับ
มันเล็กแล้วมันก็ตัวจุดซีดตรงกลาง
อืม
มันมันซีดอะครับเอาง่ายๆมันทำให้นึกถึงสาเหตุของการซีดได้สองอย่างคือหนึ่งทานเหล็กน้อย
ฮะ คือ ฮะ
ทานเหล็กน้อยเนี่ยก็ไล่ตั้งแต่ทานเหล็กน้อยจริงๆกับเสียเลือด
ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณหมอมีโอกาสสุดท้ายในการเจอคนไข้อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็วัดเพิ่ม
ครับอ๋อ
อะไรที่ยังเข้าใจอะไรที่ยังสงสัยอยากจะคุยกับคนไข้คราวนี้นาทีเดียวฮะเก่งกันดีๆเลยนะครับจะถามอะไรพร้อมไหมฮะ
พร้อมเลยนะ
มีท้องอืดหรือท้อง
เดี๋ยวยังไม่ได้เลย มั่นใจมา
ซึ่งเพิ่งได้ข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตมากๆ
นี่ เออนี่เขาเจอเมื่อกี้นี่เลยเอาละครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ทำอย่างนี้
หนึ่งนาทีเริ่มครับ
มีลักษณะของแบบท้องอ่ะท้องเสียถ่ายเหลวแบบผิดปกติไหมครับช่วงนี้
มันเอาแน่ไม่ได้ บางทีมันก็ท้องผูกไปบ้างสองสามวันนานๆมันก็ถ่ายเหลวทีนึงสลับกันไปอย่างนั้นแหละ
ลักษณะอุจจาระเนี่ยครับมีแบบเส้นเล็กลงเรียวอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่มีนะแต่ว่าตั้งแต่ ทานยาบำรุงเลือดอุจจาระมันก็ระบายดีก็สบายท้องดี
มีคลื่นไส้อาเจียนมีอะไรไหมครับ
อาเจียนไม่มีครับไม่มีอาเจียน
แต่มีคลื่นไส้เหรอครับหรือว่า
คลื่นไส้ก็ไม่มี
เคยมีปวดท้องไม่สาเหตุบ้างไหมครับ
ปวดท้องไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่เคยปวดท้อง
ไม่เคยเลย
กินยาเหล็กนี่คือกินยาตามปริมาณที่แพทย์สั่งเนี่ยครับหรือว่า
ยี่สิบวิ
ไม่ไม่ลูกลูกสาวเขาซื้อมาให้อ่าก็กินบ้างไม่กินบ้าง
สิบวิครับโอ้ย
เรา เรื่องของกล้ามเนื้ออะไรขยับแขนขาได้ปกติเลยใช่ไหม
ได้ปกติดีแข็งขาแข็งแรงแล้วไม่กินได้
มีมีมึนหัวมีปวดหัวอะไรไหมครับ
ไม่มีแต่ว่าร่างกายทั่วไปมันเหมือนกับจะอ่อนลงไปจากกว่าเดิม
ตรวจคลื่นเสียงหัวใจเนี่ยครับตรวจครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ตรวจครั้งสุดท้ายนี่
หมดเวลาครับเห็นใจคุณหมอจังเลยเพราะตอนนี้กระบวนการมันงวดเข้ามาเรื่อยๆโอกาสของคุณหมอที่จะต้องวินิจฉัยโรคนี่มันงวดมาจริงๆตอนนี้บอกคุณหมอทั้งสามท่านนะครับคุณเหลือการใช้แลบอีกสามนาทีหลังจากนั้นคุณต้องสรุปทุกสิ่งที่คุณมีและคุณต้องตอบแล้วครับ
สามนาทีนี้คือให้เขาสั่งตรวจรอบหนึ่ง
สั่งให้สั่งให้พอถ้าผลมันมา
ถ้าสิ่งที่ตรวจนั้นผลปกติหมดจบเลยนะฮะแต่ถ้าอันใดอันหนึ่งเกิดมีผล โพสิทีฟขึ้นมาแล้วคุณหมอเรียกร้องขอตรวจเพิ่มเติมไปบนผลอันนั้นเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะอนุญาตเขานะไม่ทราบคุณดูจะยอมไหม
ถ้าทันสามนาทีครับ ไม่ยอมง่ายๆครับ
<laughs>
สิ่งที่น้องๆทีม Service Mind ค้นหา มีค่าเป็นปกติเกือบทั้งหมด งานนี้ท่าทางจะไม่ง่ายอย่างที่คิดซะแล้วครับ ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยน้องๆกันต่อนะครับ ใน The Symptom เกมหมอยอดนักสืบ